ตึกปลาจ้า
อุปกรณ์ทำมาหากิน
ภาระบ่ เอาเรียนมาให้เป็นพระเอก เออ นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้น ขับมอเตอร์ไซค์กลับไปกลับมา เออ นี่คือจอมยุทธเด้ เออเขาต้องฝึกฝน
นี่พี่น้องครับ
สมาชิกครบครัน ดีจังเลย เอิง
ใส่ปลาแล้ว
แฮยังมาให้แล้วเอาขึ้นอยู่
อะไรนี่
พี่ก็ได้แล้วพี่ห้องผมเฉยมันก็โดดขึ้นมา
เอาทางไปใกล้
โอ้ปลานี่แซ่บดิปิ้งแซ่บดินี่
ปิ้งบ่
เออลาบก็แซ่บเหมือนกันปลาเขาสวย
โอ้ยตัวนึงมันกะสิลาบบ่
ลาบตัวเนาะอุตส่าห์มันติดแหให้เนาะ
เพี้ยนน้อยสิบ่พูด
ฮะ
เอาปิ้งสองตัวนี่ก็อิ่มบ่
โอ้โห ปูเล่นตัวใหญ่ไหม
บ่ออกได้น่ะมันค่าแหอยู่นะ เต็มเท่าอันเนี้ยปลาสวาย
เซียนปลาเลี้ยง
ปาดชัว
ยูทูบเบอร์
ปาดปากกูว่ามันเบิดสาละที่บาดนี่
พี่ว่ามีปลาตัวเล็กด้วยเห็น
ตัวนี้หน้าเหมือนใครวะปลาดุกนี่หน้าเหมือนใครวะ อันนี้ชื่อจอร์ด
เออ อันนี้ล่ะปฏิได้กิน
เราจะได้กินจอร์ดตอนนี้ชื่อจอร์ด
ดูตรงแดง
เป็นปลาธรรมชาติมันอะไร
ดังไง
รวมคักๆแล้วก็ยุบแล้วก็ได้ลูก
ข่าวว่า พี่นะพี่ ไปนั่งใจ
ยังเอาเว้น
ลมไปหัวหลานล่ะ
ว่างๆมึงดู เออ
นั่น
สุกแล้วค่ะ ตากันสิยืดแน่เด้อ เพราะว่ามันเบิดหลายแล้ว คุณอาปิ้งปลา
กันเล่นเกมบ่
เต็มจาน แล้วก็เบิ้งสามารถสีเข้าเต็มอึ้งตึง ตัวใหญ่ๆนี้เอาไว้ให้ลูกกินดีกว่า
ตกใจหมด เหลือนิดนึงใส่เอา
อืม
เอามัน
อืม แกนเอาบอกแกน เอา ครับ โอ้พี่แกน
พี่แดงพูดตามหนูนะเอาบุกกับไม่เคยไม่พูดโก พี่แดงพี่แดงต้องพูดตามหนูนะโอเคไหม
อื้อหือ
ก็อีหยังสีดำ
เอาออกมาคือแสงหนู
อุ้ยทุกคนที่จริงเรามีแจ่วอยู่นะ เราทำแจ่วไว้แล้วหนึ่ง
แม่ก็ไม่ให้ลูก
ข้างผมก็ต้องปิ่งไก่ต่อ ละ ถ้าไม่อยากความอยากไปเปกต่อ
พอไก่
บรรยากาศดีแห้ง